โอ้โห กินหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
มีใส่ถุงกลับบ้านเนี่ย
อ๋อ
โดโดเอานั้นมาให้แม่โทรศัพท์ให้แม่ถ่ายรูปให้
ปลาอะไรนะ ปลาทับทิม
ปลาทับทิมทอดสมุนไพร
อะไรนะ ทอดสมุนไพร ข้างบนเหรอ
เออตรงเนี้ยขึ้นไป
ป่ะ
ปะ
ป่ะ
ยาย ความเป็น
อืม
ความ
อืม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ค่ำคืน อ่า อ่ะ ครูตั๊กดู ทานอะไร สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
โน่สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ เรือนไม้ เรือนไม้ริมน้ำที่อุทัยธานีฮะ
อุทัยธานี
อืม ดูสิ
อาหารแนะนำที่นี่คืออะไรคะ
สั่งอะไรที
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ปลาแรดทอดสมุนไพรอ่า
อืม
เป็นเป็นฉู่ฉี่เหรอฮะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เอาปลาแรดทอดสมุนไพร
อืม
การประปา การไฟฟ้า
นี่
การไฟฟ้าการประปา
เปิดไฟส่อง อ่า แสงค่อนข้างน้อยครับเพื่อนๆ
การประปา
ตอนนี้เป็น อ่า ร้านอาหารที่อยู่ริม ตรงนี้แม่น้ำสแกกัง ด้านหลังผมเป็นแม่น้ำสแกกัง มีคุณสั่งอะไรไปอ่ะ
ใครที่น้องแนะนำ
ปลาแรดอะไรนะ
การไฟฟ้าการ
ค่ะปลาแรดทอด
ปลาแรดทอด
ประปา
สมุนไพร
สมุนไพร หนึ่งอย่าง
อืมเอาน้ำน้ำให้พี่โดโด้นะเอาข้าวผัดอะไรพี่โดเอาข้าวผัดอะไร
เข้ามาดูภาพ
อืม ผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพรา
สั่งกับข้าวไปหลายอย่างครับ
จากการประปา
บรรยากาศเผอิญ เอ่อ เรา ไปทำคลิปถนนคนเดินมืดค่ำนิดหน่อยฮะ ก็เลยมามืดไม่ค่อยเห็นวิวบรรยากาศเนาะ แต่เนี้ยด้านเนี้ยคือแม่น้ำสแกกรัง
การ
ไม่เคี้ยวมีด้านที่ลงไปตรงนู้นมันก็ มืดแล้วนะฮะ ก็เลยขึ้นมานั่งข้างบนนี้ดีกว่าครับตรงนั้นรู้สึกว่ามันจะมีแมลงรบกวน
การไฟฟ้าการประปา
อ่า เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า พวกเราทานอะไรกันบ้าง อืม แจกช้อน แจกช้อน
ไรว่ารารัน
อ่า หิวแล้ว
อืม
วันนี้ อากาศร้อนจัดด้วยเนาะ รู้สึกว่าอากาศร้อน เอาข้าวมา
อากาศเย็นอากาศ
น้อง
ก่อนแล้วครับ
ร้อน
ทำกับผัดกะเพราก่อนก็ได้นะคะขอทำอย่างอื่น
อืม
ขอคุ
ออกมาแล้วโอเคเพราะน้องหิวข้าว
มาแล้ว อ่า
ขอบคุณครับ
นี่นี่ของพี่โดโด้
นี่
ก็
<laughs> อาหารหลัก
โอ้ไก่กรอบ
อาหารละ
ผัดกะเพราหมูสับ
ไก่กรอบ
ครับ กรอบ
อืมไข่ดาวแบบกรอบเลยแต่โดก็รอต้มยำอยู่ดีใช่ไหม
อืม อืม
ต้มยำ
ขอช้อนอีกชุดนึงคุณ
ต้มยำปลา ต้มยำปลาคัง
ช้อนกับช้อน โดก็ช้อนกับช้อนอยู่นะ
อาจารย์กับแม่ให้ให้เดี๋ยวสลับ
ขอช้อนส้อมอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวขอใหม่
ขอใหม่
อืม
ลุง
ก็คุยกันก่อนกินข้าววันนี้เราก็ เอ่อ ออกมาจาก ที่ไหนล่ะ
อ๋อ
กทมเนาะ
อืม
พูดสรุปหน่อย ระหว่างรอทานข้าว รอกับข้าว เพราะว่า เมื่อคืนถ้าเพื่อนๆชมคลิปเที่ยวไปไม่กลับบ้าน
<chuckles>
ก็ต่อจากที่เราไปงานบวช เจ้าพ่อโต๊ะจีนนะ
อืม
สมัครอินเตอร์กรุ๊ป
ครุมา
อืม แล้วก็
มา
ทีแรกก็นึกว่าจะนอนอยู่แถวไหน เที่ยวไปไม่กลับบ้าน ปรากฏว่า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
มันก็ไม่ไกลเนาะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จากนครปฐมนครชัยศรี
ชั่วโมงเดียวถึงบ้านเรา
การไฟ
ขับรถกลับบ้าน แล้วก็
พักผ่อนซักผ้า
จอดรถ เออ เดินเข้าบ้าน เอาเสื้อผ้า
ครับ
ที่ใช้แล้วเข้าไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นอน แล้วจะได้ตื่นสายๆ
ไฟฟ้า
สบายๆเนาะ
อืม
เพราะว่า
การไฟฟ้า
ที่ครูตั๊กเซิร์ชหา ที่พักก็พันกว่าสองพัน
แลทำร้ายคุณนะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็ บางทีมันก็ อะไรล่ะ ไม่ ไม่คุ้มค่า เพราะว่ามันไม่ได้ไกลอะไรมากนัก
มันมัน สี่ทุ่มแล้วเรานั่น
สี่ทุ่มแล้ว
มันไม่คุ้ม
อืมอืมอืม
อืม แล้วบางทีนอนก็
อืมอืม
ก็อาจจะต้อง ลุกมากินข้าวเช้ามาอะไรอาหารเช้าก็จะ
อืม
ไม่ค่อยสะดวก แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อเข้าไปมืดค่ำเนี่ย บางครั้งเราไม่รู้โดยเฉพาะที่ผมต้องทำงานเรื่อง สัญญาณ ไวไฟ อะเนาะ ขับรถชั่วโมงกลับบ้าน นอนสบายๆ แล้ว เราตื่นเช้าเราก็ออกมาใหม่เนาะ
นอนห้องแอร์เย็น
ตื่นประมาณแปดโมงเช้า
ไร
แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากเนาะ นับว่า
พี่โดบอกว่า กลับไปนอนห้องแอร์เย็นๆ
<laughs> กลับไปนอนห้องแอร์เย็น
โอเคครับ
นะครับ
ๆ โอเคครับ
แม่ว่าโดโด้นั่งตรงนี้ดีไหมเพราะว่าโดโด้ขี้ร้อนเนาะเปลี่ยนกัน
อืมอืม
เพราะว่าโดโด้
จะได้ใกล้พัดลม
อ่าอ่าอ่าโดโด้จะได้ไกลพัดลมนะ
ก็นั่ง
อ่า มาแล้ว
อืมอ่า
เออ เรามา
น้องขอช้อนกับส้อมคู่หนึ่งนะ
โดโด ช้อนส้อมอีกคู่หนึ่ง
อืมน่ากิน
อันนี้นาย โอ้โห กินหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
มีใส่ถุงกลับบ้านเนี่ย
อ๋อ
โดโด้เอานั้นมาให้แม่โทรศัพท์ให้แม่ถ่ายรูปให้
ปลาอะไรนะ ปลาทับทิม
ปลาทับทิมทอดสมุนไพร
อะไรนะ ทอดสมุนไพร
ไทย
เออ น่าทานอ่ะ มันมีหลายอย่างครับเพื่อนๆ มีขิง มีถั่ว มี ขิง มีถั่ว แล้วก็มีอะไรอ่ะ
คุณยกไฟให้หน่อยจะถ่ายรูป
อืม
โอเคค่ะ
ครูจะกระถ่ายรูปเนี่ยส่องไฟให้เนี่ย
ใช่ครับครับ
ชัดไหมล่ะ
ครับ ครับอืม
ไม่ชัด <laughs> ไม่ชัดแต่เอาใหม่ดิ
ฮะ ต้องยังไง
เออต้องแบบนี้
เออ
น่าจะชัดอันนี้เออ
ส่องไฟให้ครูตั๊ก
เออ
จะ
กำแพง
นี่ชัดอันนี้ชัดอืม
ถ่ายภาพนิ่งอืม
อันนี้ชัดแต่ชัดนี้
อ่าถ่ายเลย
ชัดค่ะ
ไม่หมดมีใส่ถุงกลับบ้านเนี่ย
ข้าวเยอะหมดอยู่แล้วล่ะ
ปลาทับทิมนะที่นี่เขาดังเรื่องนี้เนาะ
ผักอะไรนะผัก
เมื่อ คลิปก่อนหน้านี้ ที่ที่พักของเรา อะไรนะร่มเย็นเป็นสุข ก็มีกระชังลงไปถ่ายกระชัง
เอิม
ลองชิมสิ
เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยา มีทั้งเจ้าพระยามีทั้งสแกกังเป็นไงรสชาติ
ตามรส
ชัด
อืม
ชัดไปป่าชัดป่า
อร่อย
อ่ามาแล้วอ่ามาเลย
อืม
มาแล้วครับ
ต้มยำปลาคังลาบหมู
อืม
เอ๊ะ
ทอด
อันนี้อะไร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ลาบหมูทอดโอ้
อืมฮึ
ลาบหมูทอดครูตั๊กสั่ง
อืมฮึ
อ่า แล้วอันนั้นอะไร ต้มยำน้องมาทางนี้น้องมาไว้ทางนี้
อืม
อ่า พี่โรจะได้
คุณขายที่
นี่ครับ อ่า นี่เลยครับ นี่คือต้มยำปลาคังโอ้โหกับข้าวแต่ละอย่างจานใหญ่
โอ้โห โอ้โห
น่าจะอร่อย นี่ แล้วก็
โอ้โห
ฉายไฟให้ครูตั๊กถ่ายภาพ
ชัดกล้อง
อืม และนี้อะไรนะ
มาจับมา
ลาบหมูทอด ลาบหมู
หมดแล้ว
ลำหมูทอด
ทอด
สั่งแค่นี้
มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง
แน่นอน
ครบยัง
นะอืม
ครบแล้วนะ
นะมา
อ่ะ
อะไร
เยโดครับ
มาทานเลย
ปลาคังลวกจิ้มไม่ได้ไม่ได้สั่งนั่นไงมาแล้วใช่ไหม
อืม
คืออะไรอ่ะพี่ชาย
อ่าอันนี้อะไรเอ่ย
เดี๋ยวคนละแม่น
ผัดฉ่าปลากดคัง
แค่สบาย
ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
อันนี้น่ากิน
อันนี้ก็คือผัดฉ่าปลากดคังนะฮะ
เอ็ด
ที่ผมอยากทาน
เนี่ย
นี่นี่ผัดฉ่า เมื่อคลิปที่เราไปไปที่ไหนนะสัตหีบ เมื่อคลิปที่เราไป
โหครับ
สัตหีบเนาะผัดฉ่าปลาฉลาม <laughs> เชฟติเชฟติ
เชฟโด่ง
อ่าอันนี้
เนี่ยพี่โด
อืม
ผัดฉ่าปลากดคังฮะ
ทานเลยลูก
อ่าฮะ
น่ารับประทานมากเลยอ่ะมา
มาที่นี่ต้องทานปลา
อืม
กินเลยเอาตักน้ำแกงให้โดโด้ก่อนโดโด้ หิวแล้ว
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 กิน
อือหือนี่
อื ม
น่ากิน
น่ากินเอาเนื้อปลาให้พี่โดโด้
อืมอืม
ไหนตักแล้วตักให้ผมอีกถ้วยหนึ่ง อ่า อืมเนื้อปลา
อืม
อือหือ สุดยอด เขาใส่เห็ดอะไรนะเห็ดนางฟ้าเหรอคุณ
ใช่
อืม ไอ้นี่
พี่โดอ่ะกินเลยลูก
อืมกิน
กินเลยกินเลย
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ด้วยค่ะ
อืม
นี่ผัดฉ่าด้วย
อืมอันนี้ใครสั่งผัดฉ่าผมสั่ง
ครับครับ
จะสังเกตว่าเวลาสั่งอะไรเนี่ยครูตั๊กจะกินของคนอื่นเยอะกว่าที่ตัวเองสั่ง
นี่ นี่เขาสั่งสมุนไพร
อืม เหลือแน่นอน
อืม
นี่เนี่ยกินคุณยุ้ยคุณตู่
อืม
คุณท็อปมาด้วยนี่ก็เนี่ยแหละสั่งประมาณนี้แหละ แต่ว่า เพื่อนๆก็เราก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะเรามา ทานข้าวแล้วร้านนี้เขามีอะไรน่าอร่อยบ้าง
อร่อย อร่อยมา
อืม
อันนั้นอะไร
กร้าน เอฟ ซี บอกว่าอร่อย คือบางทีเราก็หาร้านที่มัน
อืม
อืม
ที่มันแบบดีอ่ะ มีคุณภาพ
อืม
มันก็เลย
อืมแล้วเขาก็มีหลายเมนูเนาะนานๆเรามาเราก็
อืม
สั่งให้ เอฟ ซี ดูแหละเหลือก็ไม่เป็นไร
อร่อยมากอ่ะพี่โดทานเลยลูก
ทานเลยครับ อืม
อืม อืม
ทานเลยหิว
อร่อยน่าทาน
ชิมสิ ต้มยำเขาปรุงมารสชาติโอเคไหม
ครับ โอเค
เราน่าจะเป็นโต๊ะสุดท้ายของของเขาเนาะเราเข้ามาเกือบเกือบสองทุ่ม
อืมอืม
ไง
อร่อยทุกเมนู รสจัด
ทุกเมนูอะไรเธอยังชิมไม่ครบเลย
อืม ก็กินอย่างนี้แล้ว
อ๋อชิมน้ำจิ้มแล้ว
อืมแล้วก็ชิมแล้วเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวมันจะหายร้อนผม นี่ ปลาคังดูเนื้อเนี่ย คือมามาแถวนี้ต้องกินปลา ไม่กินปลานี่ ถือว่าพลาด อืม อืม ให้สะใจ
อืม
คือมาอุทัยเมื่อไหร่เนี่ย สะใจทุกทีฮะ สั่งปลานี่นี่ปลาคังนี่แปลว่าตัวใหญ่ อืม อืม
อืม
นี่ หนังหนา
อืม เนี่ย
อืม อืมชื่นใจ
ฟังเพลงดีพี่อีกที ฟังเพลงดี
ชิมอะไรต่อดี มา ผัดฉ่าครับ
อืม
ก็ผัดฉ่าปลาคังอีกเนาะ
เชฟโดมฮะ
เข้าปลาคังไปทอดฮะ ทอดก่อนแล้วก็ เอามา ปลาคังไปทอดก่อนแล้วก็เอามาผัด
เรากินต้มยำด้วย เอาลาบทอดไหม
แล้วก็หั่น หั่นนี่ มะเขือมะเขือเปราะเนาะใช่ไหมคุณ
ใช่
ใช่ไหมบอก
มะเขือเปราะ เป็นชิ้นน้อยๆ
อ๋อเนาะ ทำ จำได้ไหม
อืม
ลาบทอดเนาะ ลาบทอดอร่อย
อืม
อื้อหือสุดยอดเลย
ลาบทอดอร่อย
อืม
อืม
มะเขือ อืม
อืม อร่อย พวกเราน่าจะหิวนะรู้สึกว่าเราไม่ได้กินกลางวันใช่ไหม กลางวันเราไปกินขนม
อืม
เนี่ยลาบทอด อืม นี่เขา อืม กินผัก
อืม
อืมเนี่ย เอาเนื้อปลามา แล้วก็เอาเครื่อง อืม
อืม
เอาน้ำราดมาราด
อืม อืม
ขอเครื่องเยอะๆหน่อย โดยเฉพาะ มะนาว อืม ถั่วลิสงราดลงไปเลย
อืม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  อืม
อืม ภาพชัดไหมอืม
อ
อื
ื
ม
ม
ปลาก็กรอบ ขอน้ำราดให้เข้าชุ่มฉ่ำปลา
อืม
เครื่องนี้ก็แบบเขาหั่นใหม่ๆอะเนาะ แบบเขาหั่นใหม่ๆ ตะไคร้อ่อน เคี้ยวโดนตะไคร้อ่อน เคี้ยวโดน ขิงโดนมะนาว
อืม ปลาปลาบา
ถั่วลิสง
บา บา บากระกง
อืม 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 อืมอืม อืม ปลาตัวใหญ่นี่เนื้อมัน
อืม เราไม่ต้องรีบ
กินสะใจดีจริงๆครับเพื่อนๆ อืม อืม นี่กินเปล่าๆไม่ต้องกินข้าวได้เลยนะ กินหมดตัวอิ่ม
อืม อืม
ดูอร่อยไหม แกงหมดยัง
เออเออเออ
เอาปลาไหม
เออครับ
ลองกบตั้งแต่ชอบ
แต่ถ้ากินกับข้าวเนี่ยเด็ดต้องอันนี้ครับ อืมเนี่ยได้ปลาคังชิ้นเบ้อเร่อเลย
อืม อืม
พี่โด นี่ปลาคังทอดผัดฉ่า อืมถ้ากินกับข้าวมันต้องอันนี้ ครูตั๊กกินเยอะๆ
อืมอืม อืมอืม อืม
นี่เมื่อกี้ยังไม่เจอพริกไทยอ่อน นี่เจอพริกไทยอ่อนแล้ว อืม อืม แต่เขาก็ผัดแห้งๆเนาะ เพราะว่ามันทำให้ปลากรอบอะถ้าผัดมีน้ำ เจิงๆนี่มันก็จะปลาก็จะไม่กรอบ
ข้าวผัดฉ่าต้องผัดแห้งๆ
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวขอเอาเครื่องก่อน กระชาย พริกไทยอ่อนอืม
เอ๊ะตอกตอก
อันนี้เอากลับแน่นอน
อืม อืมอืม อืม ครับ
เครื่องเขาถึงอ่ะ เกี๊ยวโดนพริกไทยอ่อน
อืม
เกี๊ยวโดนพริกโดนกระชาย
อืมอืม อืม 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 อืม
อืม
อืม อืมอืม
หาเนื้อปลาเขาให้เนื้อปลาเยอะด้วยนะเนี่ย อืม
เผ็ดเหรอ
เผ็ดไหมเปโร่ เผ็ดไหมครับ
อือฮึ ครับอืม
ไม่ออก ปลาให้
มีหมอมา
อืม
รายการอย่างนี้นะเผ็ดมันมัน
เริ่มพูดเดี๋ยวแม่ตักปลาให้หน่อย
อือฮึละละละกันเอาไว้
ไม่ไม่ใช่เอาช้อนไปแตะ
แม่ตักใต้หน่อยค่ะ
ๆเราทำให้เขาเคยตัวไงพอเขาเอาช้อนไปแตะๆนะเราก็รู้เอง ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้
แซ่บ
ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ นี่นี่เนื้อปลา
อาหารแบบบ้านๆเลย
ใช่ มานี่สั่งอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว
อือฮึ
สั่งสเต็กก็ไม่ได้อร่อยหรอกไม่ ไม่ได้กินของอร่อยหรอกเพราะเขา ไม่ใช่แนว
แนว
อืมไม่ใช่แนวฮีโร่เข้าใจคำว่าไม่ใช่แนวไหม นี่
ราคา ลองไป
อืม
ค่อยๆขึ้น อืม อืม อืม
คุณชอบต้มยำใส่เห็ดนางฟ้ากับเห็ดฟางชอบอันไหนกว่ากัน
เห็ดฟาง
เออ เออ
ชอบเห็ดฟางเหรอแพงกว่าไหม
ไหนปะ มา
เห็ดฟางแพงกว่าเห็ดนางฟ้านะ
อืม
อืม
แต่บ้านนอกไม่ค่อยมีเห็ดฟาง แต่จังหวัดอะ ก็จะมีแต่เห็ดนางฟ้า
อืม อืม
น่าจะเพาะยากนะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม
ทำกัน
อืม
ดูกินถั่วนะเห็นถั่วชอบ
บางปะกง
<laughs>
อืม
มีตะไคร้ สมุนไพร
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บมาก
ร้านอะไรนะเรือนไม้ชายน้ำ
อืม
เลยวัดท่าซุงมาหน่อยนึง
ลาดปะกองครับ
ร้านแบบชาวบ้านๆ
บาง
แม่ครัวชาวบ้านอ่ะทำรสแบบชาวบ้านเลย
อร่อย
กง
อืม
อาหารอร่อยทุกอย่าง เรื่อง
อิ่มอร่อยแล้วครับ เดี๋ยวจะใช้วิธีโอนไม่อยาก เดี๋ยวเงินสดติดตัวจะ มีไม่พอ อ่าเรามาโอนตรงนี้ครับเท่าไหร่ แปดร้อยสามสิบอ่ามาครับ ตรงนี้ชื่อว่าร้าน
ร้านอาหารเรือนไม้ริมน้ำ
เรือนไม้ริมน้ำตรงนี้เขาถนนอะไรยังไงฮะเผื่อ พรรคพวกเพื่อนฝูงผมตามมา
ทางนี้เกาะทางไปวัดท่าซุงเกาะลูกโมนะคะ
อ๋อ
เกาะ
จากวัดท่าซุงสมมติว่าจากวัดท่าซุง มุ่งหน้าไปเข้าตัวจังหวัด
เข้าอุทัยค่ะ
จะอยู่ทางขวา
ทางอยู่ทางทางขวามือก่อนประมาณโลหนึ่งโลหน่อยหน่อยโล
ทางขวามือ อ่าร้านอยู่ติดแม่น้ำ อันนี้สแกกัง
สแกกังค่ะ
อ่าอร่อยกับข้าวอร่อยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวโอนตังจ่ายเขาก่อน
ค่ะ
กี่โมงปิดกี่โมงครับ
เอ่อเปิดสิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มจ้ะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะปกปิดสองทุ่ม
จ้า
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ครับ อ่าบรรยากาศดีผมมามืดไปหน่อยฮะไม่งั้นจะไปนั่งริมน้ำ อ๋อห้าโมงบรรยากาศดีเนาะ นี่ฮะ บายกลับที่พักกลับที่พักกลับที่พัก กลับที่พัก อาบน้ำนอนพรุ่งนี้ลุยต่อ อ่ะ
ลงที ตามที่พัก
พี่โดครับ จะกลับไปนอนจะนอนบ้านหรือนอนรีสอร์ท
ไปนอนพักผ่อน
ตอนจอด
นอนรีสอร์ทเหรอไม่กลับบ้านเหรอ
บ้าน
อา ไป
อืมไป
ค่ะสวัสดี
ฝากกด
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฝากกด
ไปไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะด้วยบ้านด้วยนะครับเจอกันต่อไปครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค
<laughs>